ผลการดำเนินงานประจำปี 2565 สมาชิก สามัญคงเหลือณ 31 ธันวาคม 2564 2,627 คน สมทบ 441 คน รวม 3,068 คน สมาชิกเปลี่ยนแปลงค่าหุ้น เพิ่มหุ้นรายเดือนจำนวน 196 คน ลดหุ้นรายเดือน 882 คน งดส่งหุ้นรายเดือน 12 คน ซื้อหุ้นเพิ่ม 81 คน มีหนี้เงินกู้ 57.27% จำนวน 1,792 คน ไม่มีหนี้เงินกู้ 42.73% จำนวน 1,337 คน สมาชิกเสียชีวิตจำนวน 6 ราย สิ้นสุดสมาชิกภาพปี 2565 จำนวน 3 คน ปี 2566 จำนวน 3 คน ดังนี้ ผลการดำเนินงานปี 2564 เปรียบเทียบปี 2565 จำนวนสมาชิก 3,129 คน ทุนเรือนหุ้น ปี 2565 1,685,930,000 เศษ ทุนสำรอง 131,990,000 เศษ ทุนสะสมตามข้อบังคับ 1,310,000 เศษ เงินรับฝากออมทรัพย์ 49,410,000 เศษ เงินรับฝากออมทรัพย์ ธ.ก.ส. 1,750,000 เศษ เงินรับฝากออมทรัพย์พิเศษ 268,840,000 เศษ เงินรับฝากออมทรัพย์ทวีทรัพย์ 203,080,000 เศษ เงินรับฝากออมทรัพย์เพิ่มพูนทรัพย์ 345,580,000 เศษ เงินรับฝากออมทรัพย์ประจำ 24 เดือน 8,510,000 เศษ เงินรับฝากจากนิติบุคคล 660,000 เศษ เงินรับฝากออมทรัพย์สหกรณ์อื่น 33,000 เศษ เงินให้กู้แก่สมาชิก 2,534,180,000 เศษ ทุนดำเนินการ 2,821,880,000 เศษ เงินลงทุนสถาบันการเงิน 151,037,000 เศษ รายได้ 146,340,000 เศษ รายจ่าย 26,040,000 เศษ กำไรสุทธิ 120,300,000 เศษ คำชี้แจงประกอบปี 2565 ทุนเรือนหุ้น คงเหลือณ 31 ธันวาคม 1,685 ล้าน 930,000 เศษ ทุนสำรอง คงเหลือณ 31 ธันวาคม 131 ล้าน 990,000 เศษ ทุนสะสมตามข้อบังคับ คงเหลือณ 31 ธันวาคม 1,310,000 เศษ เงินรับฝากจากสมาชิกและสหกรณ์อื่น ปี 2565 เงินฝากออมทรัพย์ คงเหลือณ 31 ธันวาคม 49 ล้าน 410,000 เศษ เงินฝากออมทรัพย์ชกส คงเหลือณ 31 ธันวาคม 1,750,000 เศษ เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ คงเหลือณ 31 ธันวาคม 268 ล้าน 840,000 เศษ เงินฝากออมทรัพย์พิเศษทวีทรัพย์ คงเหลือณ 31 ธันวาคม 203 ล้าน 80,000 เศษ เงินฝากออมทรัพย์เพิ่มพูนทรัพย์ คงเหลือณ 31 ธันวาคม 345 ล้าน 580,000 เศษ เงินฝากประจำ 24 เดือน คงเหลือณ 31 ธันวาคม 8,510,000 เศษ เงินรับฝากออมทรัพย์สหกรณ์อื่น คงเหลือณ 31 ธันวาคม 33,000 เศษ เงินรับฝากออมทรัพย์พิเศษสหกรณ์อื่น จ่ายคืน คงเหลือณ 31 ธันวาคม 0 บาท เงินรับฝากจากนิติบุคคล คงเหลือณ 31 ธันวาคม 660,000 เศษ สรุปเงินรับฝากสมาชิกและสหกรณ์อื่น ปี 2565 ปี 2564 816 ล้าน 150,000 เศษ ปี 2565 ฝากระหว่างปี 519 ล้าน 570,000 เศษ ถอนระหว่างปี 457 ล้าน 830,000 เศษ คงเหลือ 877 ล้าน 890,000 เศษ การให้เงินกู้แก่สมาชิก ปี 2565 เงินให้กู้ฉุกเฉินจำนวน 172 สัญญา คงเหลือณ 31 ธันวาคม 3,220,000 เศษ เงินให้กู้สามัญทั่วไปจำนวน 236 สัญญา ใช้บุคคลค้ำประกันจำนวน 227 สัญญา ใช้หุ้นเป็นหลักประกันจำนวน 9 สัญญา คงเหลือณ 31 ธันวาคม 2,073 ล้าน 460,000 เศษ เงินให้กู้สามัญพิเศษโครงการหนึ่งจำนวน0สัญญา คงเหลือ ณ 31 ธันวาคม 19 ล้าน 30,000 เศษ เงินให้กู้สามัญพิเศษโครงการ 2 จำนวน 73 สัญญา คงเหลือ ณ 31 ธันวาคม 201 ล้าน 650,000 เศษ เงินให้กู้สามัญพิเศษโครงการ 3 จำนวน 1 สัญญา คงเหลือ ณ 31 ธันวาคม 1,260,000 เศษ เงินให้กู้สามัญสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต จำนวน 293 สัญญา คงเหลือ ณ 31 ธันวาคม 50,490,000 เศษ เงินให้กู้สามัญสวัสดิการเพื่อสมาชิก จำนวน 101 สัญญา คงเหลือ ณ 31 ธันวาคม 174 ล้าน 8 แสนเศษ เงินให้กู้สามัญสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือผู้ค้ำประกัน ไม่มีสัญญา คงเหลือ ณ 31 ธันวาคม 0 บาท เงินให้กู้พิเศษสวัสดิการเพื่อซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกในครอบครัว ไม่มีสัญญา คงเหลือ ณ 31 ธันวาคม 660,000 เศษ เงินให้กู้พิเศษสวัสดิการเพื่อการศึกษาสมาชิก ไม่มีสัญญา คงเหลือ ณ 31 ธันวาคม 0 บาท เงินให้กู้พิเศษหลักทรัพย์ค้ำประกัน ไม่มีสัญญา คงเหลือ ณ 31 ธันวาคม 2,460,000 เศษ เงินให้กู้สามัญปรับโครงสร้างหนี้จำนวน 1 สัญญา คงเหลือ ณ 31 ธันวาคม 7 ล้าน 1 แสนเศษ สรุปเงินให้กู้แก่สมาชิกปี 2565 ปี 2564 2,485 ล้าน 350,000 เศษ ปี 2565 จ่ายกู้ระหว่างปี 632 ล้าน 760,000 เศษ รับคืนระหว่างปี 583 ล้าน 930,000 เศษ คงเหลือ 2,534 ล้าน 180,000 เศษ การนำเงินไปลงทุนสถาบันการเงิน ปี 2565 ฝากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูน่านจำกัด 95 ล้าน 930,000 เศษ ฝากชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด 50 ล้าน หุ้นชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด 4,530,000 เศษ หุ้นชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทยจำกัด 50,000 หุ้นชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย ICT จำกัด 520,000 รวมนำเงินไปลงทุน 151 ล้าน 30,000 เศษ ปี 2565 สหกรณ์ไม่มีหนี้เงินกู้ยืมกับสถาบันการเงินอื่น รายได้ รายจ่าย กำไรสุทธิ ปี 2565 146,340,000 เศษ ร้อยละ 100 รายจ่าย 26,040,000 เศษ ร้อยละ 17.79 กำไรสุทธิ 120,300,000 เศษ ร้อยละ 82.21